เยอะเลย
ใช่แล้วค่ะก็
เจนอีกคนหนึ่ง
ใช่คือก็มีข่าวใช่ไหมคะคุณเจนให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะว่า
เจนนี่ไปแล้ว
เจนนี่ไปแล้ว แล้วก็คือตัวว่าไม่ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ายังอยู่
ก็แต่เจนบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าจำวันผิดพลาดไปจริงๆนะคะ ก็เลยนักข่าวตั้งชื่อให้ใหม่จากแก๊งนางฟ้าก็เลยกลายเป็นเหมือนแก๊งนางเฟกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณเส้นก็บอกว่า
โอ้ยดุเดือด
ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนางฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีการเฟกอะไรด้วยมีเสียงสัมภาษณ์คุณเส้นค่ะ
แบบคิดว่าตัวเองเป็นแก๊งนางฟ้าตั้งแต่แรกอ่ะเพราะฉะนั้นจะตั้งอะไรก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คือคือวุ้นอยากให้ทุกคนแบบเห็นใจเจนนี่มากกว่า เพราะว่าคือเขาก็โดนมาเยอะเหมือนกันแบบว่าข่าวเข่ออะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วพวกเราเป็นเพื่อนก็ก็ก็มีหน้าที่แค่แบบเออรู้อะไรมาก็บอกได้แค่นี้ จะให้เราเล่าละเอียดทุกอย่างมันก็ตลกนึกออกมาเราก็เล่าเท่าที่เราพูดได้อะค่ะ
ถ้าเจนมาตั้งใจโกหกเรื่องเนี้ย ทุกคนก็รู้เออ <laughs> คือแบบว่าเพราะว่ามันทุกคนจับตาอยู่แล้วมีแบบว่ามี flight มีอะไรต่างๆนานาถ้าเจนมานั่งยืนยันว่า
เอานะจบนะครับ
ใช่ค่ะ
เจนนี่ก็เดินทางไปพักผ่อนอีกเดือนหนึ่งก็กลับมา
ค่ะ
เจอกันวันที่สี่กันยา บวงสรวงละครไง
ค่ะ
อ่ะ